ว่าจริงๆคนปกติจะไม่เข้าใจนะฮะ หล่อพระจะเป็นพระพุทธรูปหรือเป็นพระสงฆ์หรือเป็นรูปของเทวดาในเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาหรือไม่กับเจดีย์อะไรพวกเนี้ย มันเป็นสื่อของ ของโลกและธรรมนะฮะ โลกด้วยธรรมด้วยนะอยู่ใน อยู่ในรูปลักษณ์ที่เราหล่อ อานิสงส์ก็คือมันอยู่นานแค่ไหน เราก็ได้บุญ ประมาณนั้นแหละ กรรมที่เราทำ ทิ้งไว้นะ่ะ มันยาวนานเท่าไหนเราก็อานิสงส์ได้ จนกว่ารูปลักษณ์นั้นจะเป็น เป็นผงหรือ เสื่อม เสื่อมหายไปนะช่วงที่เราเวียนว่ายตายเกิด บุญที่ได้ก็คือ อายุ ความสุขกันแหละ มันเป็นบุญรวมนะ รูปลักษณ์ตรงนั้นเป็นบุญรวม รวมบารมีที่ท่านสร้างไว้ในอดีต ตั้งแต่ทานญาณอุเบกขานะ มันเป็นแสงสว่างนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราสวดมนต์นะ บุญที่เราสร้างไว้ในอดีตนะ กี่ภพกี่ชาติก็ได้ถ้ายังมีรูปลักษณ์อยู่ มันคือแสงสว่างมันมาทั่วทิศทาง สำหรับคนที่สร้างไว้ฮะ ทั่วทิศอะทั่วทั่วทั่วโลกบางคน บางองค์ท่านสร้างนะบางองค์ก็ ทั่วประเทศ บางองค์เกิดบริเวณแถบเนี้ยสุวรรณภูมิเนี่ย ซึ่งบางครั้งเจดีย์พวกพุทธรูปใหญ่ๆยังมีอยู่นะ มันก็ได้อย่าง พอท่านเกิดมาทีท่านสร้างทั้งของเก่าแล้วก็ต่อของใหม่